สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนล เดี๋ยวเรามาดูเสือพาไปนะ เอฟ ซี เพราะว่าเสือพาไปเป็นนายแบบอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี อืม
คุณข้างหน้าให้เสือคนเดียว
สีอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นสีแนวเข้มๆเนาะ
ยังเลยหลายตั่วอีกต่างหากนะ
นี นะครับ สองตัวสองตัว
โอ้
สวย
สวยจังเลย
อันนี้เป็นสีกรมท่าเนาะเขาเรียกสีกรมท่า
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
นะครับ เดี๋ยวลองดูเลยเลยแล้วกัน
ใส่แล้วรอเลยเข้ากับ
โอ้ น่าจะอุ่นดีนะเนี่ย
อ๋อน่าจะมีผู้สาวตามมาแล้วงานนี้เออ
ผ้าน่าจะค่อนข้างอุ่นนะใส่
สงสัยจะไปหนึ่งแล้วกลับมาสองเนาะ
โลกทั้งใบให้เสือคนเดียว โลก
ฮะ เฮ้ยทำไมมุมนู้นรออ่ะ
โลกทั้งใบให้เสือคนเดียว
อ๋อพอดีเลย โอเคพอเราใส่ซ้อนสองชั้นไง
พอดีใส่ไปไม่หนาวแน่
อืม
ใส่
โอ้ผ้าอุ่นมาก
รอเลยรอเลย
เฮ้ยพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
อืม สาวใส่แล้วผมเลยเฮ้ย
เฮ้ย
สาวสาวอีสานเลยนะเนี่ย
มาดู มาดูอะไรสลิมเนาะ ใส่แล้วดูสลิม
ชะโล
นะอีกตัวหนึ่งสีอะไร
กินเอาเพียงอะไรเสือ
เพลงอะไรนะ
มาดู
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวติดเข้ามาในคลิป
เหลือได้เสื้ออีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย มาพอดีเลยปุ๊อัปเดตทรงผมใหม่ด้วยไหม หรือไงของเจ้า
โอ้ยเขาไม่ได้ไปแล้วพี่ไผ่ไม่ให้ไป
ไว้ขึ้นอีก
สวยเกินไปพี่ไผ่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ย
ไม่จะไปแล้ว
ไม่อยากให้ไปเลยจะมีหนุ่มเหนือมา มาต้องมองมอง
ไหนสั่งเสื้อมา โอ้ยพอดีเลยอ่ะ เหมือนอยากจะซื้อใส่กับกางเกงอ่ะเสื้อ
เขาได้เสื้อใหม่ได้กางเกงใหม่
เฮ้ย
เสือได้เสื้อใหม่กางเกงใหม่ในเอฟ
เฮ้ย
ซี
โอ้ไปอัปเดตตรงผมเลย
จะเป็นนายแบบ
กางเกงที่ซื้อมาก็สีเขียวขี้ม้านี้เลย
เดี๋ยวให้ให้ อีกจะให้
ไปซื้อบ้านม่วงมาก็
สามีผู้ใหญ่
แล้วเราไม่รู้
เหมือน
ใจดี
นะว่าเขาจะส่ง
กันเลยนะเอฟซี
มา
สีอะไรมาให้ด้วยนะ
มาหน่อยอัปเดตทรงผม สามีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้
ไปบ้านม่วงเขาก็ไปซื้อบ้านม่วงมานะคะ
อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะไม่รู้ว่าเขาจะส่งสีอะไรมาให้แต่ว่าเราไปซื้อกางเกงอะสีนี้
เขาไปกับปุ๊
เหรอ
ไปซื้อตลาดบ้านม่วง
เออ
เดี๋ยวเรามาดู ไปซื้อมาแล้วใหม่ก่อนไปเหนือนะฮะ
ซื้อมาแล้วซื้อกางเกงสองตัว
เสือพาไปนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าปุ๊
ปุ๊ กางเกงอีกตัวหนึ่งก็สีนี้
ไปซื้อกางเกงด้วยนะคะ
เออเข้ากันพอดีเลย
ทำไมใจตรงกันจังเลย
ใจตรงกัน
กางเกงพี่เสือกางเกง
นายแบบเสือพาไป
วันนั้นหนูเป็นคนทักคือพี่เสือไม่มีไม่มีเสื้อไม่มีกางเกงสีนั้น
น้ำเงิน
เหรอ
เสื้อตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย
ตอนแรกบอกให้ใส่แบบลุง
โอ้โหหล่อเลย
เป๊ะเลย
อันนี้ก็พอดี
หล่อเลยหล่อเลย
สวยสวย
ใครที่กำลังมองหาคู่อยู่ฮะนี่ฮะโสดนะ
เอฟ ซี บอกว่า เดี๋ยวจะไปรอเจอที่วัดน้ำอูนนะน้องเสือ
ตลกก็เยอะด้วยนะ เอฟ ซี เอ้ย
เป็นยังไง
แล้วก็บอกว่าอะไรรู้ไหมจะพาหลานสาวไปหาด้วย
เฮ้ย
โอ้โหสิได้เมียกลับมานำซะเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
มีผู้สาวไปหาเลยเหรอ
ไม่น่าเชื่อเลยฮะ
ฮะ
หล่อเลยอะไหนสอง
เอา
เฮ้ยทำไมมันพอดีทั้งสองตัวแล้วก็
ตัวเหรอ
ทรงผมใหม่นะวันนี้ปุ๊เปลี่ยนทรงผมใหม่เขาเรียกทรงอะไรเนี่ย
สีเข้ากับกางเกงพอดีเลย ปุ๊ก็เปลี่ยนใหม่
นะอันนี้ก็ทรงอะไรเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกทรงอะไรเนี่ย
สาวปุ๊เปลี่ยนทรงผมใหม่
ทรงหน้าม้า
หน้าม้าไหนลองทำดิ
แล้วเขาไปนั่นกับกับเสือพาไปด้วยไปซื้อเสื้อผ้าที่บ้านม่วง
อืมสวยหล่อฮะสวยหล่อ
เอาสอง
แม่เป๊ะ
แบบแม่เป๊ะเลย
ใช่ พอดีทั้งสองตัวนะ
ตอนนี้
เรียกว่าอะไรนี่ปะนี่นี่ยี่ห้ออะไรนะ
อาดิดาส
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 ตัวนี้ก็เป็น The North Face
อืม
แปลว่าอะไร
อื
มุ่งหน้าขึ้นเหนือ
มดูฮะดู
พอดีสวยไม่เบาเลยนะ
กล้องกล้องเขาสวยนะก็เลยหันไปกล้องเขากล้องตัวเอง
อืม
สวยจริงๆสวยหล่อสวยหล่อ
ไอ้กล้องนี้ก็สวยนะ
ปกปกปกคางไว้ มันจะประมาณ
อืม
อันนี้จริงแล้วมันเป็นแบรนด์ของเขาคำว่า The North Face เนี่ย แต่ถ้าความหมายก็ตรงๆนะ North ก็แปลว่าเหนือแหละ
เป็นเขา
The Face ก็แปลว่าหน้า
อืม
คือแปลมาเป็นไทยมุ่งหน้าขึ้นเหนือ
อ้าว
เนี่ย
แต่ว่าตรงพอดีไง
แอน
อืม
เราเห็นที่เกง
ฮะ
ใหม่ทั้งเสื้อทั้งกางเกง
เหรอ
ทั้งชุดน่ะขนไปหมดเลยของใหม่ไม่ได้ซักนะ
ทั้ง รองเท้าถุงเท้าเครื่องเครื่องใน
แต่
เครื่องใน
ฮะแต่ไม่เป็นไรนะเรามีน้ำหอมไปอยู่
ใหม่
ไว้
ไปฉีดฉีดฉีดดับกลิ่น
เฉลยแล้ว
ไว้เครื่องในเสือบอกว่าฉีดน้ำหอม
ใหม่ไง
เอฟ ซี เลย ตายแล้ว
อัปเดตนะคะทรงผมใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ
เขามันส่งใหม่ๆสดๆเลยป่ะ
สีนี้สวยเสือ
ก็โทรไปถามคนส่งไงบอกว่าของพี่
สีอะไรสี
จะมาส่งวันนี้ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าที่ต้องออกเดินทางแล้วเขาก็
สีกรมท่าใช่ไหม
มันรีบมาเนาะ
เขาก็บอกว่ากำลังไปพอดีค่ะ ใช่เหรอ
เสือพาไปเป็นนายแบบ
ไม่แกล้งคนขาย จนขำพี่เสือ
อยากลองอ่ะ
สวมเลย สวมกางเกง
เราต้องเอาอันนี้ออกก่อน
ว่าขามันจะเขินไหมเนาะ
ใช่เพราะว่า
ดูดูดู ดูทรงเหมือนขาจะเขิน
ถ้าเขินนิดๆก็พอได้อยู่นะแต่ถ้าเขินเยอะก็
มันก็จะกระลึง
เออมันจะกระเลิกกระลา เฮ้ยมันจะพอดีเลยอ่ะ
ขนาดไม่เราต้องคิดว่าเราใส่กางเกงสวมด้วยนะ
ใช่ใช่เราต้องเผื่อไว้เออถ้าเกิดเราใส่เดียวๆก็จะ
มันอาจจะพอดี
เฮ้ยพอดี เฮ้ยเป็นสีที่ไม่เอารู้ป่ะไม่เคยมีกางเกงสีนี้เลยนะ เอฟ ซี นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะมีกางเกงสีนี้นะแล้วใส่พอดีด้วยอ่ะ
อันนี้คือมีกางเกงตัวข้างในด้วย
ใช่
ลองนั่งดินั่งยองยอดิ เป้าเขาแตกเรียบร้อยเลย ได้ซื้อนะ
เดี๋ยวลองเดินดูก่อน
เฮ้ย เอา
นายแบบเสือพาไปจ้า
เอางานนี้ใครกับใครละ
ลดได้เท่าไหร่ครับ ได้ร้อยเก้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบได้ ถ้าร้อยเจ็ดสิบเดี๋ยวจะเอาอีกตัวหนึ่งนะเนี่ย
จะเอาสองตัวใช่ไหม
ตัวจะลดให้อีกครับ
นั่นจะลดให้อีกเอาเลือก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  เอาจะเอาเอาแบบเอาเอาเอาแบบเดียวกันเลยเหรอ
เอาแบบสแลกเลยไหม
เอาไปคนละทรงดีกว่าเออเอาไปคนละทรงเลยดีกว่า
วันนั้นจะขากับพี่มาวัดไง
ขาขาบอก
ขามีสองตัวนะตัวเลือกตรงแต่มันไม่มีสีกรมเนาะ สีดำ เอวเท่าไหร่ สามสามเอาพอดี
แน่ใจนะ
ได้ใส่อยู่สาม
เสือพาไปเป็นนายแบบ
มันหลวมหรือยังสามสาม
ไม่มันพอดีเลย
ให้ร้านบ้านม่วงนะคะนี่
ถ้ามันหลวมก็มีขัดขัด อ่านี่ไง
พี่ต้องติดกระดุมก่อนค่อยวัดนะ
ตลาดบ้านม่วง
แต่ที่ใส่อยู่ที่ที่เก็บไว้ที่ร้านนั่นก็สามสาม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
ใช้ไปใช้มามันจะยืดใช่ไหมเกงพวกนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้ะ
กางเกงพวก หรือว่ามันเข้าทรงมันเลย ก็ได้อยู่ เออพอดี
ถ้าอยากให้มันดูดีกว่านี้เราก็ต้องไปลดน้ำหนัก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอยู่กับสมรชาแนลจ้า
เอาละฮะ แต่ผมจะไปเหนือแล้วไง ผมจะใส่ผมจะไปทอดกฐินที่จังหวัดน่าน เสียดายที่ไม่มีเสื้อ เสื้อเราขาด ถ้า
ก็
เรา จะดู